ตถาคตต่างจากศาสดาอื่น ภิกขุทั้งหลาย อุปาทานมีสี่อย่างเหล่านี้คือ 1. กามุปาทาน ความถือมั่นในกาม 2. ทิฏฐุปาทาน ความถือมั่นในทิฏฐิ 3. สีลัพพตุปาทาน ความถือมั่นในศีลพรต 4. อันตวาทุปาทาน ความถือมั่นในวาทะว่าตน ภิกขุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางพวก กล่าวว่ารอบรู้อุปาทานทั้งปวง แต่หาได้บัญญัติ การรอบรู้อุปาทานทั้งปวงโดยชอบไม่ บางพวกบัญญัติได้เฉพาะการรอบรู้กามุปาทาน บางพวกบัญญัติได้เฉพาะการรอบรู้กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน บางพวกบัญญัติได้เพราะการรอบรู้กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน ส่วนตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้นแล เป็นผู้มีวาทะรอบรู้และบัญญัติความรอบรู้ซึ่งอุปาทานทั้งสี่